สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการห้องซิกจากข่าวสารโดยตรงเลยนะครับ นักลงทุนครับ ตัวนี้เป็นสาย Fundamental เลยนะ ค่าบริการเฉลี่ยเนี่ยเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น เรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อหนึ่งวันครับ สกุลเงินทองคำดัชนีหุ้นรวมถึงราคาน้ำมันนะครับ เป็นบริการอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดร่วมฉลอง สิบ ปี แห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Things Market ครับ ท่านใดสนใจเรียนเชิญที่เพจหรือเว็บไซต์ Things Market โดยตรงได้เลยนะครับ สถานการณ์ในค่ำคืนนี้นะครับนักลงทุนครับผมภาพรวมแล้วในส่วนของตัวตลาดเนี่ยยังอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับอย่างตลาดฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยภาพรวมแล้วก็มีบวกบ้างลบบ้างผสมกันไปนะครับบางคนมองว่าเอ๊ะคุณวันนี้จริงๆมันมีเรื่องร้ายๆอย่างเช่นจีนกับสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เหรอครับคือจริงๆตัวนี้ถือว่ามันเป็นข่าวค่อนข้างใหญ่นะครับนักลงทุนครับเพราะว่ามันอาจจะกระทบเกี่ยวกับในเรื่องของตัวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เป็นได้เหมือนกันแต่ทีนี้หลายๆคนเริ่มสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมตลาดอเมริกาไม่ร่วงคือตอนข่าวออกมาเนี่ยนะครับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอยู่ดีๆปรับตัวแข็งค่าเลยนะครับแล้วก็กดดันราคาทองคำลงในแท่งนั้นด้วยเหมือนกันแต่หลังจากนั้นไม่นานครับดอลลาร์ก็กลับไปอ่อนค่าอีกครับนักลงทุนครับผมคือจริงๆตอนนี้มันมีข่าวดีเสริมเข้ามาเหมือนกันนะครับอย่างข่าวเมื่อประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งนะครับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญากับบริษัทไฟเซอร์ซึ่งเป็นผู้ผลิตวัคซีนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะให้นะครับผม เขาผลิตเนี่ยวัคซีนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยล้านโดสด้วยกัน ทีนี้ทาง Investing ก็มีการแจ้งขยายความเข้ามาอีกนะครับว่าวัคซีนตัวดังกล่าวเนี่ยนะครับจะพร้อมใช้ให้กับชาวสหรัฐอเมริกานะครับแบบที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ตัวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีหนุนให้กับตลาดนะครับนักลงทุนแสดงถึงความคืบหน้าของทางรัฐบาลครับผมแต่ก็อย่างว่าครับประเด็นที่ผมมองอยู่เนี่ยตัวนี้น่าจับตามองมากจริงๆเพราะว่า อยู่ดีๆสหรัฐอเมริกาก็มีการนะครับสั่งปิดกงสุลของทางประเทศจีนเฉยเลยครับทีนี้ทางการจีนก็โต้กลับแบบทันควันเลยทางด้านของตัวสาเหตุเนี่ยนะครับแต่ว่าคำว่าสาเหตุในที่นี้ยังไม่ได้เป็นการยืนยันนะครับผมตัวนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือก่อนเขาบอกว่าในส่วนของตัวสถานกงสุลจีนนะครับผมที่อยู่ในอเมริกาที่ฮูสตันเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าแหล่งรวมสถานที่ที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าฮะสปายนะครับเป็นแบบว่านักสืบรวมในที่นั้นเลยนะครับพวกสายลับต่างๆเนี่ยอยู่ในนั้นทั้งหมดตอนนี้มันมีข่าวแจ้งเข้ามาเหมือนกันว่าสถานกงสุลจีนเนี่ยหลังจากที่ได้ถูกสั่งปิดแล้วเนี่ยเหมือนจะมีควันแบบว่าไหม้ออกมานะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวกเอกสารสำคัญหรือว่าอะไรที่เป็นแบบว่ามีความสำคัญมากหรือเปล่าตรงนี้ต้องจับตาดูครับเรื่องนี้นะครับแต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีรายละเอียดอะไรที่ส่อแววมาในลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับสำนักข่าวใหญ่นะครับนักลงทุนที่จะลงครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมีการลงเกี่ยวกับรายละเอียดข่าวดังกล่าวแน่นอนเดี๋ยวตรงนี้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าถ้าจีนกับสหรัฐอเมริกามีปัญหากันจริงเนี่ย สกุลเงินที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตลาดหุ้นอเมริกาเหมือนกัน ตัวนี้ แต่ปัจจุบันในส่วนของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ครับยังคงครองยืนหนึ่งอยู่ที่หน้าของตารางสะท้อนให้เราเห็นว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้ขานรับเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือสกุลเงินเยนยังอยู่ที่ท้ายของตารางครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยว่าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่น ยู เอส ดอลลาร์และ เจ พี วาย เนี่ยจะสามารถกลับมาแข็งค่าได้หรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำดูเหมือนเขากำลังอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่นะครับคืนนี้อาจจะเกิดการตุ้มต้ามกันอีกสักครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจับตาดูครับสวัสดีครับ นักลงทุนครับหากท่านใดสนใจนะครับในส่วนของตัวคอร์สเรียนออนไลน์นะครับก็กระผมขอฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์แบบตลอดชีพศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารโดยตรงนะครับจะทำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของตัวสภาวะตลาดว่าทองขึ้นเพราะอะไรทองลงเพราะอะไรสกุลเงินนั้นสกุลเงินนี้สัมพันธ์กันอย่างไรรวมถึงตลาดหุ้นด้วยนะครับขอบคุณครับ